โอเคครับ สวัสดีครับ กลับมาตอนที่ 3 ครับ เริ่มต้นสร้างเว็บครับ ความเดิมจากตอนที่แล้วคือเราสร้าง Account มาแล้วนะครับ แล้วก็สร้าง Repository มาแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่าผมเข้ามาที่ Repository ของผมนะครับ ซึ่งชื่อว่า mypage 01ซึ่งตอนนี้มันเป็นหน้าเปล่าๆไม่มีเลยนะครับ เราจะสร้างไฟล์ readme กัน จะเห็นว่าผมเลื่อนเมาส์ตรงที่คำว่า readme คลิกได้เลยครับ คลิกขึ้นมาครับก็จะเป็นการสร้างเห็นจะเห็นว่ามันจะชื่อไฟล์ว่า readme.md นะครับ ในชื่อไฟล์นั้นข้างล่างก็เขียนว่า mypage 01 นั่นเองนะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับ กด commit new file ได้เลยครับ โอเคเมื่อกดเสร็จแล้วนะครับรอสักครู่ มันก็กลับมาหน้าเดิมนะครับ แต่ว่าหน้านี้จะแปลกตรงที่ว่ามันจะมีไฟล์ขึ้นเห็นไหมครับ ใน repository ของผมจะมีไฟล์เขียนว่า readme.md นะครับ แล้วก็จะโชว์ preview อยู่ด้านล่างครับว่าในไฟล์นั้นจะเขียนว่าอะไรไว้บ้างนะครับ นี้เราไปเริ่มต้นสร้างเพจกันได้เลยครับ ไปที่เมนูทางขวาครับ setting ครับ กดเข้าไปครับ เมื่อกด setting ไปแล้วนะครับ เลื่อนลงมาข้างล่างครับ เลื่อนมาเรื่อยๆครับ เลื่อนมาจนเจอคำว่า Github Page นะครับ เห็นไหมครับ โอเค ไปที่ source ครับ จะเขียนว่า none อยู่นะครับ กดเข้าไปครับ เลือก master branch ครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วนะครับ สร้างเว็บไซต์ นี้ลงไปดูข้างล่างอีกทีครับ ไปที่ Github Page เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นไหมครับว่าจะมีขึ้นลิงก์ URL มาให้ เราลองกดดูครับ ผมคลิกขวา New Tab ดูนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ก็จะขึ้นมาหน้าเพจนั่นเอง ก็เป็นการสร้างเพจง่ายๆนะครับ จากตัว Github นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปเราจะมา ตกแต่งเว็บเพจกันครับ